โอเคครับตบมือให้เพื่อนหน่อย
แล้วมีอีกอะไรไหมมีอีกนะมีอีกนะ
อ่า มีอีกนะใครตอบได้มีอีกอ่ะ ฟาร์มจระเข้ อ๋อวันนี้เรามากับเท่าแก่กันทั้งนั้นเลยเจ้าของกิจการกันทุกคน
อ้าวไหนขายได้
เออ
อ่ะมีอีกมี
อีก
มีอีกอ่ะใครตอบได้
อีก ได้
อ้าว พ่อใจไม่ใช่
กาดกาดบางปู
อ๋อมีกระซิบเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นายอย่าเพิ่ง พี่มีมีใครกระซิบหนูป่ะ
ไม่
มีพายกระซิบป่ะให้พายกระซิบจ่าย อ๋อเป็นไงอ่า
ก็อยากโฆษณาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการ
อืมค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเที่ยวไปเที่ยวนะครับ
อืมนะ
ถ้าใครอยากไปวันนี้ก็เดี๋ยวส่งรถตู้ไปเลย
แต่ไม่ส่งกลับนะไปอย่างเดียวแต่ไม่ให้กลับเนาะ อยากไปฟาร์มจระเข้อ่าคุณครูนักเรียนอยากไปฟาร์มจระเข้
ดีเลยช่วงนี้รู้สึกว่าจระเข้มันผอมมาลูก
กำลังกำลัง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่าอันนี้นะพี่ขอ แจกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะแจกทุนแล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงนี้พี่ขอแนะนำตัวก่อนนิดนึงนะ พี่แล้วกันเนาะก็อยากเป็นเด็กกับเขาบ้างนะ อ่ะพี่เหอะ ไหนๆก็พี่แล้วตั้งแต่เช้าแล้วนะอ่าพี่ชื่อพี่กันนะคะพี่กันเป็นคนทำโครงการแบ่งฝันปันยิ้มนะคะโครงการเนี่ยที่ใส่เสื้อกันอยู่เนี่ย เรารวบรวมกันมาจากพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่ สนิทกันทำโครงการนี้พี่ทำมาทุกปีนะคะจะไป
ยังเหลืออยู่ยังเหลือ
จะไปในกลุ่มโรงเรียนแบบเนี้ยเนาะแล้วปีนี้พี่อยากมาเที่ยวเขาค้อก็มาเจอโรงเรียนเนี้ยได้รับการแนะนำจากคุณครูบุภานะคะคุณครูบุภาท่านแนะนำให้มาเนี่ยคุณครูบุภาท่านนี้นะคะแนะนำ อ่าแนะนำให้ให้พี่อ่ะมาโรงเรียนนี้นะคะก็เลยได้มีโอกาสมาเจอพวกเรานะคะแล้วก็ ถ้าพี่คนเดียวคงไม่สำเร็จเนาะก็จะมีเนี่ยอย่างป้านาเนี่ยสนับสนุนมาแล้วก็อย่างแม่พรอย่างเงี้ยแม่พรก็มอบเครื่องปรินเตอร์ ให้กับพวกเราไว้ใช้นะคะพวกอุปกรณ์นะคะแล้วก็ส่วนเนี่ยทางท่านเนี้ย จะเป็นพ่อครัวที่ชอบทำกับข้าวให้เราทานแล้วก็คนหัวโต๊ะนั่นเลยพวกนั่นคือเสี่ยเสี่ยนั่นหาทุนมาให้เรานะคะที่ถ่ายทองเส้นใหญ่ๆเดี๋ยวเขาอาจจะตบรางวัลกลับไปอีกรอบหนึ่งเอาตบมือให้แกหน่อย อืม เสี่ยบัวนะคะอืม แล้วก็ เออ แล้วก็ นี่รถตรงนี้ใครอยากได้บ้างเนี่ยพี่ๆเขามามอบเนี่ยอืมถ้าขาหนูถึงเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวพี่เขามาให้เนาะ แต่ขาหนูไม่ถึงเนาะขาถูกขาหนูถึงเมื่อไรเหมือนพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาอาจจะเอามาให้หนูก็ได้เนาะ อ๋อ อ่ะอันนี้ มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ที่พวกพี่มีโอกาสเคยได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่บางคนมาก็มอบ ก็เคยได้รับโอกาสดีๆจากคนอื่นก็เลยอยากจะมอบโอกาสดีๆแล้วก็สิ่งดีๆให้กับพวกเราถึงจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่นะคะแต่ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนเพราะว่า อนาคตทุกคนเป็นอนาคตของชาตินะคะต่อไปอ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ไปอ่ะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พี่นำมาให้นี่คือพี่ๆเขาตั้งใจจะมาทำให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขอบคุณผอที่นี่ขอบคุณคุณครูที่นี่นะคะที่ support เราในเรื่องที่เรามาที่นี่นะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่มาด้วยกันทุกคนนะคะอันนี้ตอนนี้จะเป็นการมอบทุนซองนี้เราให้แล้วไม่ให้แกะ นะคะจะไปแกะต่อเมื่อถึงบ้านถ้าใครเปิดแกะปุ๊บพี่เอาคืนเลยนะ โอเคไหม พอได้ปุ๊บ ใส่กระเป๋าแล้วรูดซิปทันที มีซิปไหมกางเกงมีซิปไหม มีไหมคะกางเกงมีซิป ใครไม่มีเดี๋ยวฝากพี่กลับไป เนาะใครที่ได้แล้วให้ มันเป็นตังที่ค่อนข้างที่จะถ้าสำหรับเราก็คิดว่าเยอะนะ ขอให้รูดซิปแล้วเก็บกลับบ้านนะคะ
เอาไปให้พ่อให้แม่
เราเราจะให้เฉพาะเด็กที่มาในวันนี้นะคะ อ่าอันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ให้พี่บัว ให้ อ่าเสี่ยบัวดีกว่าเป็นคนมอบให้ อ่า นะคะ อ่าเดี๋ยวให้เสี่ยให้เสี่ยเป็นคนมอบให้เนาะ อ่า อ่า อ่านี่ของคุณจีรพันธ์นะคะอ่าคุณคุณจีรพันธ์มีกี่ทุนสองทุนมอบให้เด็กเลย คุณจีรพันธ์มาจากโคราชใช่ไหมอ่าคนไหนก็ได้เลย
อ่ะ
อ่า
สอนสิริลุกขึ้น
ขอบคุณครับพี่ด้วยขอบคุณครับพี่เขาด้วย เออแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าเลย เอ่อทีมงานช่วยมองด้วยถ้าน้องคนไหนไม่เก็บใส่กระเป๋า ดึงกลับดึงกลับคืนเลย
ใส่กระเป๋ารูดซิปรูดซิป
ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วรูดซิปใส่กระเป๋ากางเกงแล้วรูดซิป คุณปวีนาอันนี้ของคุณปวีนามีสองทุน
เอาอย่างนี้กัน
สองทุนสามทุน สี่ทุนแปดทุนอ่ะ
อ่ะปหนึ่งปหนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเรียกให้ปหนึ่ง
มอบเลยมอบเลย
เลี้ยงเรียกมาแถวทีละ
ค่ะ
อ่ะ
แถวเลย
ปหนึ่งยืนค่ะใครปหนึ่ง
อ่ะป้าหนึ่งยืนอ่ะ
ปหนึ่งกับอนุบาลยืนไปรับค่ะวางของลงลูกวางของลง
อ่ะ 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 อ่ะรับเสร็จแล้วครูช่วยดูด้วยให้ใส่กระเป๋ากลับเลยนะคะ
อ่ะมาเด้อเด้ออ่า
เอ้ย ไม่เป็น
นี่ไงเดี๋ยวมันเป็นตามชั้นค่ะมัน
น้องนนท์ลุกสิ
อ๋อครูจะให้อ๋อ
เขาครูตามชั้นไป
อ่ะ
ครบยังอ่ะปสองค่ะปสองยังไม่ครบแปดคน
อ่า
ใครปสอง
อ่า รับลูกรับใส่กระเป๋า
ปสอง
พี่พี่ที่อยู่ข้างในศาลาออกมาดูนะให้ใส่กระเป๋า
ปสองออกมา
ออกมาดูให้ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าอ่ะพอใครรับแล้วมาอยู่ฝั่งนี้มานั่งแถวฝั่งนี้
ปสองออก ไม่ บาสทำไมหนูไม่วางไว้
เออใครรับแล้วเอามาให้พี่เขาใส่กระเป๋าให้ไป
ไป
รับยัง สวัสดีครับใส่กระเป๋าอ่ะพี่พี่ใส่กระเป๋า นะครับ
ช่างมันช่างมันเดี๋ยวมันกลับเดี๋ยวมัน
อ่า อ่าแจกเลยบัว บริษัทเจริญ อ่า
อ่ะ
อ่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ปสามปสามปสามลุกเลย
อ่าอ่า
กลับไปนั่งก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะให้เด็กๆขอบคุณ
อ่ะ พอได้ใส่ซองใส่กระเป๋าเลย ใส่กระเป๋าไม่ใช่คาบไว้ลูกใส่กระเป๋าเออมีกระเป๋านี่ไงกระเป๋านี้รูดซิปบัว
ใครรับแล้วนั่งฝั่งนี้เลยครับ
อ่ารับแล้วไปนั่งฝั่งโน้น
ใครใครรับแล้วนั่งฝั่งนู้นเลยป่ะ
พี่นามาช่วยนิดนึง
ปสาม
พี่นา
เด็กมันจะไล่ตามห้องเดี๋ยวครูก็รู้
ช่วยกัน
มัน
อ่ะ แม่
ป
อ่ะ
สามก่อนนะ
อ่ะ
ปสามยังไม่หมดนะ
แจกเลยแล้วใส่กระเป๋า แล้วก็มีทุนของอ่าพี่สาวจากเยอรมันพี่อพี่ติ๊กเอ่อ
ปสี่
ของทีมที่อยู่เยอรมันนะคะ
ปสี่ครับเข้าแถวตามเลยครับปสี่
พวก พี่บัวถินพี่ปองพี่อ้อยพี่อที่อยู่เยอรมันด้วยนะคะทุกทุนนี้ได้มอบให้กับเด็กแล้ว
ปสี่ ใหญ่ไปใหญ่
ปสี่ครับผม
พี่นา
ใช่
ไปไหน
ปสี่ปห้า
ปห้าครับ
อ่ะ อ่านี่ของแกนโฮม
เดี๋ยวจะขึ้นมาสิลูก
เอาของพี่นาช่วยแจกเลย พี่นาช่วยแจกเด็กเลย
ปห้าค่ะปห้า
แม่พร
เอากระเป๋า ป้าป้องปอะไร
อ่าช่วยกันแจกเลย
ป้องได้อย่าง
อ่า ใส่กระเป๋าเลยนะถ้าพี่เห็นใครล้วงขึ้นมาแล้วมาแกะมาล้วงมาฟัก
ป้องป้องมาหาครูสิ
นะ
รถใส่กระเป๋ารูดซิปไปลูก
ใช่เออ
ป้องได้อย่าง
เอ้ย หมดหรือยังคะหมดยัง ใครยังไม่ได้บ้าง
ปหกมาเลยครับปหกมา
ปสี่เขาเรียกปห้าครูจำได้
เดี๋ยวดูด้วยนะมีเบิ้ลด้วยนะมีเบิ้ลสองซองนะ
ไม่ไม่ครูดูรู้เพราะเขาครูเรียกปห้าอยู่แล้วก็เป็นปสี่
อ่า อ่า
ไม่เป็นไร ป
อ่า
เอาป
ใครยังไม่ได้เสื้อเหลืองไม่เกี่ยว
ปเจ็ดต่อไหมปเจ็ด
เสื้อลายก็ไม่เกี่ยว ไม่ไม่เกี่ยวนะคะ
ปเจ็ด รุ่นสุดท้าย
ไม่ไม่แต่ใส่เผื่อไว้
ปเจ็ดรุ่นสุดท้ายครับ
เด็กหนึ่งคน
อ๋อ
อ๋อมีเด็กคนหนึ่งมีเด็กคนหนึ่ง
อ๋อครับครับ
อ๋อไม่เป็นไรงั้นฝากให้เขาด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าอ่านะคะ อ่า ไม่ไม่มีของคุณบอยค่ะ
ปเจ็ด ปเจ็ด